ทำไมชุดนี้มันถึงขายดีครับผมอยากรู้ตรงนี้ครับมันตอบ
ทำไมชุดนี้ถึงขายดี
ครับ ก็เห็นส่งทุกวันมันตอบโจทย์กับลูกค้ากลุ่มไหนครับ
มันก็ถือว่าชุดนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่กลุ่มใหญ่พอสมควรคือลูกค้าท่านใดที่อยากซื้อแบบแบบจบคิดออกไหมซื้อแบบจบแบบไม่ต้องไปลังเลจะเอาเบสสิบสองดีวะจะเอาเบสสิบห้าดีวะเนี่ยถ้าซื้อนี้ก็ถือว่าจบเพราะว่าราคามันก็ตอบโจทย์ด้วยทางด้านเสียงเบส
ครับ
แล้วก็เสียงกลางเห็นไหมเนี่ยเสียงกลางมันก็ใช้ได้ทั้งสองงานไม่ว่าจะเป็นฟังในบ้านก็ได้นอกพื้นที่ก็ได้แล้วก็เป็นแหลมใหญ่
ครับ
ได้ครบจบในชุดนี้มันก็เลยเป็นชุดที่ขายดีแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยอีกอีกตัวหนึ่งที่ที่ขายดีแล้วก็สองลูกค้าในที่
อืม
ต้องการซื้อไปเสริมเสริมแต่งที่พี่ว่าเสริมแต่งเพิ่มสามารถเพิ่มตู้ขึ้นได้เป็นตัวสองตัวสองได้ก็เป็นเป็นโจทย์เพราะว่าซื้อไปอย่างเงี้ยมันเป็นตัวใหญ่ไปเลยเห็นไหมเนี่ยเป็นตัวใหญ่ไปเลยเบสก็ตัวใหญ่กลางก็ตัวใหญ่ก็สามารถต่อยอดได้เลย
อ๋อนำนำไปต่อยอด ครับ ครับ
ถ้าซื้อสิบห้าไปกลาง หกจุดห้า ไปมันต่อยอดไม่ได้มัน
อ
มันได้แค่ในืบ้านแล้วก็หน้าบ้านแค่นั้นแต่ถ้าอย่างเงี้ยเอาเกิดมีพี่น้องบวชอย่างไอ้ท่อมเอาเมียให้คอแดงมาแล้วเนี่ยเออเอาเมียเอาจ๊อบไปช่วยงานหน่อยก็สามารถยกไปช่วยงานได้เนี่ยข้อดีอย่างเงี้ยสำหรับสะบัดตัวสิบแปดกับสิบสองนิ้ว
ม ก็คือคุ้มสามารถเอาไปฟังก็ได้หรือจะนำไปต่อยอดก็สามารถทำได้
ใช่ได้ได้ครบทุกอย่าง
แล้วชุดนี้จะใช้อะไรขับครับเนี่ยราคาแค่หมื่นนิดๆเอง
ชุดนี้ชุดนี้ก็ตอนเนี้ยไปกับชุดมันก็เป็นตัว Power Mix ตัวเนี้ยนี่เรียกว่า Power Mix
อืม
ตัวนี้จุดเด่นของ Power Mix ตัวนี้ก็ถือว่ามาครบมากแต่ก่อน Power Mix เนี่ย
ครับ
อี คิว ที่ไม่มีแยกนะ อี คิวรวมแต่ตัวเนี้ยมันแยกมาเลยเราสามารถให้
อืม
อี คิว ตัวหนึ่งเป็นเบส อี คิว ตัวหนึ่งเป็นกลางเลยสามารถทำ mix ตัวนี้เป็น cross ในตัวได้เลยแยกความถี่อัตโนมัติได้เลยทีนี้ความพิเศษของมันอีกเอฟเฟกต์เนี่ยไม่แต่ก่อนเรารีวิวเป็น Echo
ครับเฟเดโค
แต่เนี้ยเอฟเฟกต์มาแล้ว
โอ
ร้องเพ้ลงมันกระจายแน่นอนเนี่ยแม้มันมันเสริมแต่งไม่เป็นท่านบลูทูธก็มีมาทุกรุ่นอยู่แล้ว นี่แหละข้อดีของรุ่นนี้
คือชุดนี้ที่ให้ Power Mix ไปก็คือเพื่อสำหรับมือใหม่ด้วยมือใหม่เอาไปลองเล่นก่อน
ใช่มือใหม่ก็ต้องเอาไปลองเล่นก่อนว่ามันทำยังไงมันเปิดไงเพราะว่าการต่อใช้งานง่ายๆไหมเนี่ยแค่เนี่ยแค่สายตู้มาเข้าหลัง
อืม ครับ
mix ก็สามารถใช้งานได้เลยเสียบไฟก็ใช้ได้เลยมือให้ม่ก็ลองไปปรับไปจูนไปเล่นดูก่อนชุดนี้ก็มีไมค์ไปด้วยหนึ่งตัวเป็นไมค์สายเนี่ยเป็นไมค์สายด้วยหนึ่งตัว
โอ ครับ ก็โอ้ ครับ
แล้วก็จะมีสายสัญญาณอีกหนึ่งเส้นแถมไปด้วยเพื่อสลับเสียบโทรศัพท์เนี่ยเสียบโทรศัพท์เวลาลองเปิดเพลงเปิดอะไรเพราะว่าเสียบสายมันดีกว่าระบบบลูทูธ
เดี๋ยว ครับ อืม ครับ
แต่ระบบบลูทูธมันก็ดีก็คือไม่ต้องได้วุ่นวายตรงเนี้ยนั่งเปิดนั่งอะไรอยู่ข้างนอกก็เลยเนี่ยข้อดีของระบบบลูทูธ
ครับ ครับ ชุดนี้ไปงานเล็กๆก็ถือว่าทำได้ใช่ไหมครับ
โอ้ทำได้เลยทำได้เลยงานเล็ก
พองานเล็กๆก็มีไมค์พร้อมใช้งานโอ้โห
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้บางเขตนะ
ครับ
เขาไม่ให้เปิดแรงเนี่ยเปิดแค่นี้เขาก็
อืมครับ
รบกวนเสียงดังแล้วเปิดแค่นี้ก็น่าจะพอบางเขต
แล้วถ้าอนาคตอยากต่อยอดนะครับต้องเพิ่มอะไรบ้าง
อนาคตอนาคตต่อยอด
ครับ
ถ้าเพิ่มเป็นสองสองถามว่าไม่คนนี้ขับได้ไหมขับได้แต่มันก็ไม่เต็มที่
อืม
ถ้าอยากดีก็เพิ่ม power อีกหนึ่งรุ่นไม่ว่าเป็น power รุ่นหกร้อย ซี อาร์ ของเราหรือ ดี แปดร้อย ของเราก็สามารถ
ครับ
ต่อ mix ตัวนี้ได้เลยแล้วก็สามารถเพิ่มตู้เป็นสองคูณสองได้เลยสำหรับตัวเนี้ย
ก็ ตู้นี้ต้องเพิ่มอยู่แล้วแต่ power เราก็ต้องเลือก
คือถ้าถ้าเราไปเพิ่มตู้เนี่ยเราเพิ่มแค่ power ไปก่อนก็ได้ความดังของเสียงก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่า
อืมครับ
power รุ่นนั้นน่ะหกร้อย ซี อาร์ มันสามารถเป็นคอร์สในตัวอัตโนมัติแล้วอะเบสเป็นเบสกลางเป็นกลางแล้วความดังเพิ่มขึ้นอัตโนมัติโดยที่เราเพิ่มตู้ก่อนก็ได้เอา power ไปก่อนก็ได้
power ไปก่อน
อืมใช่ได้ power แล้วปุ๊บอยากเพิ่มตู้ก็สามารถเพิ่มตู้ได้เลยตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ถ้าใครมีชุดเนี้ยตู้พร้อมสาย เก้าพัน บาทเท่านั้นเบสหนึ่งใบกลางหนึ่งใบพร้อมสายพ่วงมาหากัน
จากปกติ
แค่ เก้าพัน บาทเท่านั้น
จากปกติ
น่าจะ เก้าพันเก้าร้อย เกือบหมื่น
เก้าพันเก้า
เราเราเราลดราคาลงมาสำหรับชุดนี้เลย
เพื่อให้ลูกค้าเอาไปต่อยอด
ใช่ราคาต่อยอดเพราะชุดเนี้ยที่เราขายไปโอ้โห นับไม่ถ้วน
ครับ
ขายน่าจะสองปีแล้วสำหรับชุดนี้ถือว่าขายดีมาก
โอ้พูดมาสักขนาดนี้แล้วก็อยากลองฟังเสียงกันแล้วครับเดี๋ยวไปลองฟังเสียงครับว่าน้ำเสียงจะตอบโจทย์กับลูกค้าทุกท่านไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม ชุดเนี้ยส่งฟรีนะฮะหมื่นสี่พันเก้าร้อยส่งฟรีถึงหน้าบ้านนี่แหละมันเลยขายดี
โอ้ ส่งฟรีอีก
สำหรับลูกค้าออนไลน์ลูกค้าทางไกลเขาที่เป็น เอฟ ซี ซาวก็สามารถ
ครับ
สั่งซื้อนี่ไปฟังที่บ้านเลยโดยไม่ต้องมาที่นี่ คือบางทีถ้าส่งปุ๊บไม้ตรงนี้หักแหลมหลุด
ครับ
ลำโพงหลุดถึงแม้จะผิดอยู่ในการส่งแต่เราไม่เป็นไรเราไปชอบเหมือนเดิมให้ลูกค้า
จบ ครับ
ไว้ใจได้ในการสั่งของออนไลน์เราไปชอบทุกอย่างของพี่ดีเราเคลมฟรีทุกตัวประมาณนั้น
โอ้ ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทส่งฟรีอีกนะหากมีไมโครโฟนอีกโอ้โห
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครบจบทุกอย่าง
จ่ายครั้งเดียวจบครับพร้อมใช้งาน ตู้สูตรเนี้ยผมฟังดูแล้วมันมันกระแทกครับผมมันไม่ไม่ตอบโจทย์
อ้าวไปว่าไปว่าไม่ชอบแนวสดไม่ชอบ
ใช่ครับพี่
ชอบเพลงแบบชุบชุ่มชุบชุ่มใช่ไหมเออ
ใช่ครับใช่ครับใช่
สายหวานประมาณเนี้ย
ใช่ครับ
สายหวานแล้วก็มีตู้ให้เลือกเลือกเยอะไม่ว่าเป็นตู้สูตร
โอ้มีให้เลือกอีก
W ก็มี
อ๋อ
มาตินก็มีแบรนด์พาร์ทก็มีมีหลายรุ่นแล้วแต่ใครต้อืงการแต่เทอร์โบทำไมขายดีเพราะว่ามันนอกพื้นที่ได้ดีแล้วก็แรงกระแทกมันดีประมาณนั้นข้อดีของเทอร์โบตรงเนี้ย
อ ม อ๋อ โอ้โหหมื่นสี่เก้าร้อยยังไม่พอครับสามารถเลือกสูตรเบสได้อีกครับเลือกฟังได้ว่าชอบแนวกระแทกแนวกลางแนวรวมแนวนุ่ม
ใช่มีครบทุกแนว
แนวแบนพาร์ทโอ้โห
มีครบทุกแนวครับสำหรับใครที่ต้องการ
ราคานี้ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งชุดครับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ส่งฟรี
ถึงหน้าบ้าน
ถึงหน้าบ้านแถมไมโครโฟนโอ้โห
ใช่
ต้องรีบนะครับ